สำหรับเพโดนี่ดีกรีแชมป์ ABF นะครับด้วยประสบการณ์บนสังเวียนอาชีพนี่ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นนักมวยประสบการณ์สูงครับเดินสายไปชกหลายประเทศด้วยกันครับ โอ้ แต่ว่าชายน้อยนี่ประสบการณ์น้อยกว่าโอ้ยซ้ายตัวโดนแล้วครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหฮุกซ้ายครับโอ้ขวาตรงมาแล้วครับหน้าทีทองหน้าทีทองครับชายน้อยไม่ปล่อยแล้วขวาตรงต้องกอด
เอาเว้ย เอา เอา โอ้โห เอาแล้วครับ ชายน้อยไม่ปล่อยเอาเลยปล่อยบวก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 ยิงขวาขวานี่โอ้โหเอามาแล้วมาแล้วเพลินดิเพลินดิ
ไหวไม่ไหวครับนักว่าพยายามกัดฟันบวก ชายน้อยขวาโอ้ขาปัดครับขาปัดเรียบร้อยไหมครับกรรมการธนากรขันทองครับเบรกเลยครับโบกมือยุติการชกไปแล้วครับ
เออเออ โอ้โห อย่างนี้ทำต่อแล้ว
เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ทำครับดูครับ จริงๆการชกนี่เหนือกว่านะครับเพราะว่าต่อยมาเยอะกว่าโอ้ยโอ้ยขาพับไปแล้วครับหงายหลังเลยครับตัวครับเอาแล้วครับซ้ายขวาลำตัวสลับขึ้นบน นี่ครับไม่ แต่
ตอนนี้เจอจบ
ใต้ ออนไลน์นี่ให้ดูครับแต่ว่าบนเวทีหาซิกโดนลำตัวแม่ทำท่าตัวเอาชกแล้วเหมือนกันโอ้
เอาเอาเอา เอาโดนไหม เอา เอา เอา
ย
ลงแล้วโอ้โห
โดนอีกแล้วครับ ชายน้อยครับนาทีนี้โอ้ย
โอ้โห
หน้าสั่นเน้นขวาอย่างเดียวแล้วครับ
เน้นเน้นเน้น
โอ้ย
โอ้โห
ฮุกซ้ายครับเรียบร้อยเลยครับ